แล้วกระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านได้กล่าวเปิดโครงการ ยกระดับปูเลยในท้องถิ่นเพื่อไปสู่สากลเป็นลำดับต่อไปขอบคุณครับ
ครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันปูเลย ท่านนายก เทศมนตรีตำบลต่างๆนะครับท่านรัตวงศ์รัตวันวงศรีวงศ์นะครับท่าน นายกสมาคมแพทย์แผนไทย ระดับประเทศนะครับ ท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลดอยสะเก็ดท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ท่านประธานชมรม กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสันปูเลย ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่าน ประธานอสมนะครับพี่น้องอสมภาคีเครือข่าย แพทย์โลกและเสริมสร้างสุขภาพเป็นที่พึ่งพาตนเองด้านสุขภาพและส่งเสริมเศรษฐกิจก็ล้วนแต่จะเป็นประโยชน์ในการนำไปต่อยอดนะครับในไปพัฒนา ก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังบ่เคยเห็นนะครับวันนี้ก็จะได้ได้ดูได้เข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นขิงเป็นข่าเป็น อะไรต่างๆนะครับ นะครับเพราะว่า เรื่องของราคาราคาอย่างต่างๆนี่ก็สามารถที่จะ
นะเจ้าจะได้ลงนามบันทึกข้อตกลงณบัดนี้เจ้า
ครับนี่คือกิจกรรมลงนามบันทึกข้อตกลง เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้ได้ทำการบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู
ครับเป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับแล้วก็ เราจะร่วมมือกัน
เจ้า
องค์กรภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเราตั้งขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
โอกาสนี้เดี๋ยว
เราก็ขับเคลื่อนเพื่อที่จะยกระดับ
รับปริญญาเรียบร้อยนะจะรับชื่อสถานีนายกเทศบาลเพื่อ
ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยยาสมุนไพรไทยผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยสู่สากล
ทางมาได้เจ้า
เรามีแนวทางที่จะ
และขอแสดงความยินดีนะเจ้ากับคุณรพีนันท์ดาแลนเจ้า
แยกกระทรวง การแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือกออกมา เพื่อที่จะให้
สำหรับช่วงนี้นะครับเราประชาสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับจะได้เรียนเชิญด้านบนเวทีร่วมบันทึกภาพหมู่ในครั้งนี้
การ พัฒนานั้นเต็มรูปแบบ นะคะ แล้ว เราก็ จะสามารถ มี
ครับ
สำนักงานอย.การแพทย์แผนไทยของเราต่างหาก
ขอแสดงความยินดีด้วยนะเจ้าสำหรับคุณวรดาวงศ์สัมภาพร
เราจะมีโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยลงไปถึงตำบลอำเภอจังหวัดทั่วประเทศ แล้วก็ตำรับยาแผนไทยก็จะถูกนำมาใช้ป้องกันและรักษาและฟื้นฟูโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอย่างเป็นทางการแม้กระทั่งโครงการ
และขอแสดงความยินดีด้วยนะเจ้าสำหรับคุณปริชาติสกลเจ้า
สามสิบบาทรักษาทุกโรคอะไรก็เอามาใช้ได้นะคะแล้วที่สำคัญคือ เราอยากที่จะให้มีการส่งเสริมปลูกสมุนไพรที่ยอดนิยม ทั้งใช้ในประเทศแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศ ลงสู่เกษตรกรซึ่งเราก็มีชมรมเสียงสตรีเราจะพยายาม
และท่านสุดท้ายแล้วนะเจ้าของนักเรียนรุ่นที่หนึ่งนะเจ้าสำหรับโครงการ
ตั้งชมรมเสียงสตรี ทุกหมู่บ้านทั่วประเทศเพื่อที่จะ เชื่อม
ยกระดับปูเลยไทยในท้องถิ่นสู่สากลขอแสดงความยินดีกับคุณสีนาคำคุณด้วยที่ขอเสียงปรบมือตัวนะเจ้า
นำโครงการปลูกสมุนไพรแปรรูปสมุนไพรแล้วก็จำหน่ายสมุนไพร เป็นผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องดื่มเป็นเครื่องสำอางเป็นยา
ครับ นี่คือรายนามนะครับผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมนะครับสำหรับหลักสูตรแพทย์แผนไทยรุ่นที่หนึ่งนะครับ
ส่งขายทั้งในแล้วก็ต่างประเทศตรงนี้ก็จะฟื้นเศรษฐกิจ เราไม่สามารถไปพึ่งอะไรได้อีกแล้ว
เรียนเชิญด้านบนเวทีนะครับ
ในการฟื้นเศรษฐกิจฐานรากในครอบครัว
แล้วท่านที่ได้รับประกาศนียบัตรแล้วนะครับเรียนเชิญด้านบนเวทีถ่ายภาพร่วมกับท่านนายอำเภอสักครั้งนะครับเรียนเชิญพร้อมกันณตรงนี้เลยครับเรียนเชิญเลยครับ
คนแทบจะไม่มีกินไม่มีใช้กันมีหนี้สินล้นพ้นตัว สิ่งที่เรามีคือความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินไทย สิ่งที่เรามีก็คือตำรับยาแผนไทย
นะเจ้าเรียนเชิญ
ซึ่งมีตำรับ
นักเรียนรุ่นที่หนึ่งนะคะทุกท่านเลยนะเจ้า
ตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าให้
ปริชาตินะเจ้าเรียนเชิญก่อนเราจะบันทึกการถ่ายภาพเป็นสอง
รวบรวม ตำรับยาไว้ ที่เรามีทั้งแผ่นดินไว้
กันและกันนะเจ้า
ครับ
ร่วมกันให้ความสำคัญนะครับทั้งส่วนราชการ ทางท้องถิ่นเรานะครับช่วยกันผลักดันสมุนไพรบ้านเราเนี่ยให้มัน มีการยกระดับมากขึ้นนะครับรวมถึง จะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้ ช่วยกันปลูกนะครับเพื่อ ส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องรายได้ด้วยนะครับขณะเดียวกันในวันนี้เราได้มีโอกาสเจอกับหลายภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งทางท่านรัตดาวงศ์รัตวันวงศ์ศรีวงศ์นะครับท่านจะได้ช่วยสนับสนุน หาผู้ประกอบการ มาเข้ามา มีส่วนร่วมกับพวกเรานะครับในการที่จะต่อยอด รับซื้อในอนาคตต่อไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ ในส่วนของทางท้องถิ่นเองโดยเฉพาะยิ่งท่านนายก เทศบาลเป็นต้นแบบในการต่อยอดเรื่องของสมุนไพร โดยเฉพาะยิ่งปูเลยรวมไปถึงชนิดอื่นๆนะครับในพื้นที่เราเพื่อส่งเสริมให้ ประชาชนได้ปลูกแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจในอนาคตต่อไปครับ
แนวคิดที่ที่จะส่งเสริมการการทำพืชเศรษฐกิจแนวใหม่ตรงนี้นะผมคิดกลับด้าน ปกติเขาจะเขาจะส่งเสริมก็จะพูดไปก่อนว่าอันนั้นดีอันนี้ดีแต่ตรงนี้เราคิดกลับด้านกลับด้านยังไงวันนี้เราจัดกิจกรรมเพื่อให้เห็นคุณค่าของสมุนไพรตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วภูมิปัญญาคนโบราณ รุ่นพ่อรุ่นแม่เรา ท่านใช้ตรงนี้อยู่แล้วแต่มันหายไปด้วยด้วย บริวัติของสถานการณ์ปัจจุบัน ผมก็เลยคิดว่าไอ้ตำบลสันปูเลยเนี่ย น่าจะนำเอาพืช ชนิดหนึ่งก็คือพืชไพลตัวนี้คือพืช ที่บ้านเราเนี่ยเรียกปูเลย ซึ่งเราไปค้นหาคุณค่าของปูเลยเนี่ยเพื่อมาสร้างเป็นจุดจุดขาย แล้วสร้างมูลค่าให้มันเกิดขึ้นให้ชาวบ้านได้รู้ว่า พืชที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยมันมีคุณค่าทางยาเยอะแยะไปหมด พอมีคุณค่าตรงนี้ปุ๊บมันจะนำมาซึ่งความสนใจ พอมีความสนใจปุ๊บเราก็สามารถขยายขยายพื้นที่ในการปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจ ต่อไปเพื่อส่งเสริมการผลิตแปรรูป และ นำไปใช้นำไปจำหน่าย ในโอกาสต่อไปครับ ไปแน่นอนนะว่าแต่ละรุ่นที่ที่อบรมนั้นเป้าหลักคือ ต้องการให้แพทย์แผนไทยตรงนี้นำเอาผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากปูเลย เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทางยา เกิดประโยชน์ทางการรักษา มันจะได้เห็นคุณค่าชัดเจนครับเป็นรูปธรรม
ครับสมุนไพรในที่จัดกิจกรรมวันนี้ก็ขึ้นขึ้นชื่อของปูเลยเนาะภาษากลางว่าไผ่นะครับ เป็นพืช ภูมิปัญญานะครับของชาวบ้าน ตั้งแต่ต้นตั้งแต่รากถึงใบถึงโคนต้นเนี่ยประโยชน์ทรัพย์คูณก็มีเยอะนะครับ เราต้องฟื้นฟูตรงนี้นะครับ วิถีชีวิตชุมชนแต่เก่าแต่เดิม พื้นบ้านเราก็ใช้สมุนไพรปูเลยนะครับแม้แต่ทางใบก็เป็นอาหารของเขาได้นะครับยินดีกับท่านนายกวันนี้ที่ฟื้นฟูปูเลยขึ้นมานะครับ ก็เพื่อจะหุ้มจักกันนักๆขึ้น จะซื้อไปถึงการแปรรูป ทั้ง เวชภัณฑ์ต่างๆ หรือยา รักษา ต่างๆนานาอย่างเกี่ยวกับสมุนไพรปูเลยครับ
อาจารย์ธีรกรชัยมงคลครับ อ่าเป็นคนดอยสะเก็ดโดยกำเนิดนะครับ อ่าผมอยู่เบื้องหลังของการ ดำเนินงานนะฮะถือว่าเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่ว่าองค์การภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะครับ ผมดูแลในส่วนภาคเหนือครับ ซึ่งได้ทำ เอ็ม โอ ยู นะฮะร่วมกับทางเทศบาลสันปูเลยนะครับที่จะพัฒนา เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรไทยให้ก้าวสู่สากลนะครับ เรานะฮะมีเป้าหมายนะฮะในการที่จะผลักดันสมุนไพรไทยของเราเนี่ยไปสู่ การสู่สากลอยู่ สี่ห้า เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการการส่งเสริมขยายพันธุ์พืชนะฮะที่เกี่ยวข้องกับแนวแพทย์แผนไทยสมุนไพรไทยหนึ่งในนั้นก็คือปูเลยครับเราจะทำการส่งเสริมสายพันธุ์ดีๆนะฮะให้เกิดการส่งเสริมนะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้เกิดการผลิตยาสมุนไพรไทยนะฮะ ที่ครบวงจรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอ่าสตอรี่ต่างๆนะครับคุณอ่า เกี่ยวกับเรื่องของประวัติยาต่างๆจะถูกนะฮะทบทวนขึ้นมาแห่งครั้งหนึ่งเพื่อไปสู่การผลิตเป็นยาแพทย์แผนไทยในสมัยปัจจุบันนะครับ แห่งประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องของ อ่าจะรณรงค์นะฮะให้ประชาชนนะครับ ร่วมกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายแหล่เนี่ยฮะรณรงค์มาหาร มามาใช้ยาสมุนไพรไทยนะครับเรื่องที่สี่ก็คือเรื่องของการที่เราจะผลักดันให้เทศบาลตำบลสันปูเลยนะฮะเป็นศูนย์เกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยแพทย์แผนไทยนะครับเรื่องสุดท้ายนะฮะเราได้จับมือกับพี่น้องประชาชนสาธารณสุขนะครับว่า เราจะทำเทศบาลตำบลสันปูเลยเนี่ยเพื่อเป็นคลินิกแพทย์แผนไทยตัวอย่าง นะครับผมมี บริบทคร่าวๆอย่างนี้ครับขอบคุณครับ
ช่วยการช่วยงานละตึงบะอีราคาละแต่งกระทงบุพชาติช่วยเป็นประจำ